นี่มวดที่ว่าสันโดษสันโดษมันไม่จำกัดว่าอยู่ในป่าหรืออยู่ที่บ้านคนที่อยู่ที่บ้านก็สันโดษได้คนที่อยู่ในป่าก็ยังต้องสันโดษเนี่ยมีต่อไปว่าข้าพเจ้าประกอบด้วยศีลเซนนี้แล้วได้เห็นรูปด้วยตา ได้ฟังเสียงด้วยหูได้ดมกลิ่น้วยจมูกดมรส้วยลิ้นถูกล่องปวดทับท้าโดยกายด้วยธรรมารม้ดยใจแล้วก็ไม่ถือมั่นโดยนิมิตไม่ถือมั่นโดยอนุพยัญชนะคือว่าไม่ยึดมั่นถือมั่นในฐานะที่เป็นของสวยงามอร,อร่ยรอยทั้งโดยส่วนตีกย่อยและทั้งโดยส่วนทั้งหมด มีผลเกิดขึ้นว่าอภิชาเลโทมนัสที่จะไหลไปตามใจแห่งบุคคลผู้ไม่สำรวมนั่นเพราะเขาไม่ไม่สำรวมอินทรีย์เหล่าใดบัดนี้ข้าพเจ้าสำรวมอินทรีย์เหล่านั้นทั้งหมดแล้วแต่ว่ารักษาระวังรักษาตา,ตาหูจมูกลิ้นกายใจนนชนิดที่จะไม่ให้เกิดอภิชาและโทมนัส ใจความก็อยู่ที่ว่าคนเรามีความรู้สึกอยู่เป็นสองประเภทเท่านั้นะคืออภิชาที่จะเอาเข้ามาแตโทมนัสที่จะปลับออกไปที่จะทําลายความรู้สึกที่จะเอาเข้ามาที่จะปลับออกไปคือยินดียินร้ายเนี่ยมันมาจากการไม่สารวมให้ดีซึ่งตาหูจมูกลิ้นกายใจ <c oughs> เดี๋ยวนี้ตาพระจาก็เป็นผู้ที่ อยู่ในการรักสํารวมรักษาอินทรีย์ตาหูจม,มูกนิ้งายใจไม่ปล่อยให้เกิดอาภิกชาและโทมนัสขึ้นมาได้นี่เป็นใจตามสำคัญอยู่ที่บ้านก็ทำได้อยู่ในป่าก็ทำได้ที่ข้อต่อไปที่เขาเขาบอกก็ว่าข้าพเจ้านั่นครั้น จำรวมอิตใจเช่นนี้แล้วเป็นผู้มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมคือมีสัมปชัญญะมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมรู้สึกตัวในการก้าวไปข้างหน้ารู้สึกตัวในการถอยกลับข้างหลังรู้สึกตัวในการแ,แลดูรู้สึกตัวในการเลี้ยวดู รู้สึกตัวในการคู่รู้สึกตัวในการเหยียดในการท่าสังขาิบาทีวรในการดื่มการเคี้ยวการลิ้มมีสัมปะชัญญะในการถ่ายอุจาระปัสสาวะในการยืนการนั่งการหลับการตื่นการพูดการนิ่ง เนี่ดูที่ว่ามันมีอะไรเ,เท่าไรมีสติสัมปชัญญะในการถ่ายอจาระปัสสาวะมันเป็นสิ่งที่น่าาิ่สดใครมันสมรวมสติสัมปชัญญะในการถ่ายจาระปัสสาวะกันสักกี่คนมันก็ทําอย่างเสียไม่ได้ทําอย่างวัดวัดทำอย่างไม่อยากทำทำอยากอยากให้เสร็จไปแล้วเร็วๆนี่เอง นี่มันก็สร้างนิสัยใหม่ที่ตรงกันข้ามขึ้นมาคือไม่มีสติสัมปชัญญะแล้วก็มันก็ส่งเสริมให้ความรู้แบบรูร้สึกประเภทตัวภูของครูนัานเราไปคิดดูกันเจ้มหม่ว่าเพียงแต่มีสติสัมปชัญญะท่นทนั้นแหละมันก็มันก็เรียกว่าเหลือประมาณที่จะตีค่าของมัน รู้สึกตัวในทุกอิริยาบถนี่คือรู้สึกตัวมันเป็นไปตามธรรมชาติการเต้าไปข้างหน้าการถอนกลับข้างหลังการแล่กันเลี้ยวแลกันเหยียดการคู่การใช้สั้งจิตวจีวรการดื่มการกินการเที่ยวการถ่ายจาระปัสสาวะการเดินการยืนการนั่งการหลับการตื่นการพูดการนิ่ง แต่ละอิยบทนั้นมีจิตใจที่รู้สึกตัวอยู่เสมอ,อว่าเป็นการเคลื่อนไหวไปต,ตามากฎเกณฑ์ของธรรมชาติถ้าเราไม่ควบคุมไม่ไม่ฝึกฝนการควบคุมมันก็จะมีจิตใจชนิดที่ไม่มีสติสัมปชัญญะ ถ้าเราฝึกฝนควบคุมสิ่งเหล่านี้อยู่เป็นปกติมันก็มีเป็นผู้มีนิสัยที่มีสติสัมปชัญญะแปลว่าจะไม่ทำอะไรโดยไม่รู้สึกตัวเสียก่อนเรื่องสติสัมปชัญญะมันมีความหมายสำคัญตรงที่ว่าเราจะต้องมีความรู้สึกตัวเสียก่อนแล้วจึงจะทำการเคลื่อนไหวนั้น ดังนั้นการเคลื่อนไหวนั้นๆมันก็เคลื่อนไหวไปด้ยวยความรู้สึกตัวนี่เราเรียวกว่ามีสติสัมปชัญญะถ้าทําอย่างนี้แล้วมันก็ไม่มีวันที่จะพลาดหรือลืมหรือเผลอให้เกิดความเสีย,หาย,าาย,ยหายทางภายนอกแหละเสียหายทางภายในคือทาง,าทางจิตใจ